เครื่องคั้นน้ำผลไม้นะคะ ก็คือสมมุติว่าถ้าถ้าภาพที่เห็นตอนนี้ก็คือมันถูกติดตั้งประกอบพร้อมใช้งานแล้วนะคะ
ค่ะ
ด้านบนด้านบนเราก็จะเป็นบริเวณที่เอ่อเราจะใส่วัตถุดิบลงไป เช่นเอ่อแครอทหรือแอปเปิลหรือผลไม้ต่างๆ ที่เราต้องการคั้นเพื่อแยกกากออกจากน้ำผลไม้นะคะโอเค
ค่ะ
ก็คือเราเราอาจจะใส่เป็นเป็นชิ้น โดยที่ต้องคำนึงว่าชิ้นที่เราจะลงไปเนี่ยมันสามารถลงในนี้ได้ไหมนะคะ ก็คือใส่ลงไปก่อน แล้วก็ใช้ตัวนี้ค่ะเป็นตัวช่วยช่วยดัน
ค่ะ
กดลงไปเนาะแล้วก็ระหว่างการทำงานเนี่ยสมมติว่าเราใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วถึงค่อยเปิดสวิตช์ตัวนี้ พร้อมกับเอาตัวนี้ก็คือเหมือนกับว่าอุดบริเวณด้านบนนิดนึงเพราะว่าด้านในเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะถอดออกให้ดูน้องๆก็จะเห็นว่าข้างในอ่ะมันเป็นลักษณะเหมือนเป็นตะแกรงในการบดปั่นเพื่อที่จะกรองกากกับน้ำเนี่ยแยกจากส่วนกันนะคะ ก็คือเราเปิดตรงนี้ปึ๊บขออนุญาตเปิดนะคะ อันนี้ก็คือมันเกิดการปั่นละพอระหว่างมันปั่นเนี่ยเราก็กดตัวนี้ลงไปกดให้สุดเรื่องตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะคะพอกดลงสุดเนี่ยตัวนี้มันจะมีบ่าอยู่บริเวณเนี้ยมันจะไม่ไปโดนไฟบดข้างล่าง มันจะมีแกลบห่างกันอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
อันนี้พอพอกดลงไปปุ๊บทางผู้ใช้งานสามารถทำงานได้ต่อเนื่องเลยค่ะ แล้วก็มีเซตใหม่เนี้ยใส่ลงไปแล้วก็กดลงไปอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะค่ะ
ใช่ ถ้าถ้าถามว่าเวลาเราใช้งานไประยะหนึ่งเนี่ยควรจะพักเครื่องแค่ไหน ก็คือให้น้องๆหรือผู้ใช้งานนะคะ สังเกตเอาว่าถ้ารู้สึกว่ามอเตอร์มันเริ่มมีความร้อน
อืม
เราก็ควรจะพักเขาก่อนสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ
โดยการปิดเครื่อง ปิดเครื่องโอเค แล้วก็ฟังฟังเสียงให้เขาหยุด stop ให้นิ่งก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสมมติว่าเราต้องการถอดทำความสะอาดแล้ว
น้ำจะออกทางนี้ใช่ไหมคะ
โอเค อ่ะตัวนี้เมื่อกี้นะคะก็คือด้านนอกเครื่องเนาะจะเห็นว่ามันมีท่อสองอย่างสองทางใช่ไหมคะท่อใหญ่กับท่อเล็ก
ค่ะ ค่ะ
น้ำจะออกจากท่อเล็กค่ะอาจารย์
อ๋อค่ะ
ค่ะท่อเล็กเนี่ยเอ่อเราก็คือให้เอาภาชนะมารอง
ค่ะ
หรือถ้าเราดูแล้วเราจะมีเป็นแกลลอนใหญ่ๆใส่ เราอาจจะใช้สายยางอะค่ะต่อที่ปลายท่อแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยไปลงที่ภาชนะถังใหญ่อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
นะคะ ส่วนกากเนี่ยก็จะถูกปัดออกทางด้านนี้นะคะค่ะ
กาก อื มค่ะ
อันนี้สมมุติว่าเราทำงานเสร็จแล้วแล้วเราต้องการถอดทำความสะอาดนะคะ
น่าจะหนักอยู่พอสมควร
อันนี้ก็เห็นด้านนี้ <laughs> เครื่องเขาจะค่อนข้างหนักนิดนึงเพราะว่าเอ่อมันมันมีการปั่นแยกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะคล้ายๆเหมือนเซนทริฟิวจตัวหนึ่งอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ อันนี้เราก็ถอดในตรงนี้ออกมันจะมีสองฝั่งนะคะสองฝั่ง แล้วมันก็จะมีเป็นหูเกี่ยว หูเกี่ยวตรงนี้นะคะ ก็คือพอเราถอดออกปุ๊บเราก็ยกยกส่วนนี้ค่ะ ยกออกได้เลย ตอนนี้ ด้านในก็คือน้องๆลองเข้ามาดูก็ได้ค่ะ ตัวนี้จะเห็นว่ามันเป็นคล้ายๆเหมือนตะแกรงหรือกระชอนนะคะ ใช่ แล้วก็จะมีเป็นอุปกรณ์ตรงนี้ที่ให้มาพร้อมกับเครื่องเพื่อเพื่อที่จะถอดตรงตรงนี้ออกนะคะ
ค่ะ
อ่าโอเค ก็คือเอ่อเวเวลาหมุนบิดตรงนี้ค่ะก็คือบิดย้อนทวนเข็มนาฬิกาขึ้นไปนะคะ ตอนนี้เวลาทำความสะอาดจะเห็นว่าก้นก้นตัว กระชอนหรือตะแกรงตัวนี้มันจะเป็นเหมือนฟันปลาฉลาม ต้องระวัง
ต้องระวังมือ
นิดนึงเผื่อแบบว่าอาจจะโดนบาดหรืออะไรเพราะว่าผ้าเมื่อกี้เวลาที่เอ่อถ้าเรายังใส่ฝาปิดนี่อยู่ค่ะตอนที่เรากดตัวนี้ลงไปเนี่ย ไอ้ตัวผักผลไม้เนี่ยมันก็จะไปบดกับไอ้ตัวข้างล่างเนี้ยแหละ นะคะ แล้วตัวเนี้ยก็สามารถเอ่อหลังจากถอดน็อตออกหรือถอดสกรูออกแล้วเนี่ยก็สามารถแบบว่ายกยกออก ตัวเนี้ยไปทำความสะอาดได้ ในในส่วนเนี้ยค่ะก็เลยจะมองเห็นว่าน้ำเนี่ยมันก็เลยจะออกบริเวณนี้โดยโดยผ่านตัวตัวกรอง
อืม
ส่วนตัวกากอ่ะมันจะกองกันอยู่ในนี้แล้วแรงเหวี่ยงที่มันเกิดขึ้นนะคะมันจะถูกผลักออกไปตรงท่อด้านบน นะคะ
อืม
ก็คือพอพอนึกภาพตามเนาะค่ะมันก็จะอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเวลา ทำงานก็มีภาชนะสองอย่าง อันแรกก็คือลองลองพวกน้ำผลไม้ที่สกัดได้อีกอันหนึ่งก็คือลองไอ้ตัวกากนะคะ
ค่ะ
แล้วเวลาทำความสะอาดก็คือ ก็อย่างที่ว่าต้องต้องระวังนิ้วเรานิดนึงก็คือให้ใช้เป็นแปรงสีฟันหรืออะไรก็ได้ค่ะอาจารย์หรือพวกแปรงล้างขวดก็ได้ค่ะก็คือขัดขัดถูถูอะไรตรงนี้นะคะ
แปรงสีฟันค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือข้อควรระวังก็คือแบบพยายามอย่าให้ตรงนี้มันแบบมันเบี้ยวหรือมันคดนะคะเพราะว่ามันก็จะมีผลในเรื่องของการปั่น จากศูนย์กลางเหมือนกันก็ตัวนี้ก็จะคล้ายๆ
อื ม
centrifuge ตัวหนึ่งเพราะว่ามันก็ใช้หลักการหมุนเหมือนกันหลักการของแรงเหวี่ยงนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อืม อันนี้ก็สามารถถอดออก
ถอดล้างทำความสะอาดได้
ล้างได้ ส่วนบริเวณนี้ก็คือมันจะเป็นตัวแกนมอเตอร์มีแปรงถ่านตัวตัวหมุนนะคะอาจารย์
ค่ะ
ก็ พยายามอย่าให้มันมันเปียกหรือแบบว่าโดนโดนน้ำหรืออะไรนะคะ
อื มค่ะคือส่วนนี้ห้ามไปล้าง
ใช่ ใช่ค่ะ
เช็ดแห้งได้
แค่แค่ผ้าหมาดๆเช็ดข้างนอกก็พอเป็นฟองน้ำชุบน้ำหมาดๆอย่างเงี้ยค่ะเช็ดก็พอถ้าเวลามันเลอะเทอะแต่ส่วนนี้เราสามารถไปล้างได้นะคะโอเค
ค่ะ
อันนี้มันอาจจะยุ่งยากตอนถ้าคนไม่เคยใช้อะมันจะประกอบแล้วงง
มันจะหก
อ้าว <laughs> อ้าวเดี๋ยวคนนี้เอาคนนี้มันมีกะ คนนั้นเป็นปิ๊งไปแล้ว ค่ะ
ใส่คืน
รุ่นไหนก็ได้ค่ะก็คือใช่ อ่าต่อไปก็จะเป็นตะแกรงค่ะ ก็คือเอ่อวางให้ลงล็อกตรง
หมุนลองหมุน
อันนี้ก็จะเป็นน็อตสกรูก็ใช้ตัวนี้ระวังมือด้วยนะคะตอนตอนจะถอดหรือตอนจะใส่นะคะ
ระวัง คือถ้าไหนที่มันมีความแหลมคมให้ใส่ถุงมือ
นะคะเวลาหมุนก็คือให้ให้จับตัวกระทอนเอาไว้ด้วยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะหมุนตามแล้วมันจะทำให้ขันน็อตไม่แน่น
ถุงมือ
ก็คือเวลาขันก็ให้รู้สึกพอแบบตึงมือนะคะโอเคค่ะ
ลองยกสิหนักไหม
อันนี้เราลองเอ่อลองลองหมุนแบบว่าไม่ไม่จำเป็นต้องให้ไอ้ท่อสองท่อเนี้ยอยู่ใกล้กันก็ได้นะคะก็คืออาจจะดูแบบฝั่งตรงข้ามหรือองศา
อ๋อค่ะ ฝั่งหนึ่งเป็นกากฝั่งหนึ่งเป็นน้ำ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
โอเค
มันต้องมันจะมีข้างตัวล็อก
ตัวล็อกต้องให้
ต้องให้ตัวล็อก
อยู่ด้วยกัน
ตัว ตัวล็อกเนี่ยก็คือ มันจะมีสองฝั่ง
อืมโอ้ย
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เออเวลาวางเนี่ยก็คือ ล็อกด้านข้างนะคะก็คือเล็งเอ่อเล็งเล็งองศาก่อน ให้เขาแบบว่าได้ ได้เหลี่ยมเขาก่อน
ไม่ต้องหมุนครับวางเฉย
ค่ะไม่ต้อง ก็คือแค่มันเหมือนแค่ฝาปิดเฉยๆอะค่ะ
อ๋อไม่ได้มีล็อกอ๋อให้แล้วก็ล็อก
ฝาด้านบนมันมันฝาตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นเกลียวเหมือนฝาขวดนะคะแค่แค่วางวางเสร็จปุ๊บไอ้ด้านข้างเนี้ยค่ะที่มันเป็นเดือยอะค่ะ
อืม วาง ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นตัวหน้าที่กดให้มันลงสนิท
อ๋อค่ะ
ๆแสดงว่ามันมันตีอยู่
ลงล็อกไหมอือฮึ
โอเค
ล็อกฝั่งนี้
ล็อกเออเออเอาโอ้ย <laughs> แข็งเหรอ
ถ้าถ้ามันแข็งแสดงว่ามันมันยังไม่ตรง
มันยังไม่ตก
ต้องลอง
อืม อืม
ล็อก